Now that's a lot of damage!
I'm dying. Help me.
สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ กลับมาพบกับซีรีส์เดียโบภาคที่2 part 3 กันครับ หลังจากที่เราช่วยงานของคาชาเสร็จนะครับ ทางอาคาร่าก็จะมีเรื่องขอให้เราช่วยเหมือนกันครับ เธอบอกว่า เป็นที่ชัดเจนอยู่เรากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้ายที่ยากจะเข้าใจนับภาษาอะไรกับการต่อสู้ มีผู้รู้เพียงคนเดียวที่สามารถให้คำแนะนำกับพวกเราได้ เพราะเขาศึกษาด้านประวัติศาสตร์และตำนานลึกลับมาพอสมควร ชื่อของเขาคือเด็กเคิร์ดเคน โดยเธอพูดทิ้งท้ายว่าเราจะไปพบกับทางเด็กเคิร์ดเคนได้ที่ทรีทัม และทางอาคาร่าเองก็ภาวนาให้เด็กเคิร์ดเคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่เราคุยเสร็จเราก็จะได้รับ quest Search for Cain มาครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราคุยกับทางอาคาร่าอีกครั้งหนึ่ง เธอจะบอกเป็นนัยๆว่าทรีทัมนั้นอยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะเดินเท้า ถ้าเราเดินทางไปด้วยเท้า เคนคงตายก่อน เพราะแบบนั้นเธอเลยมีแผนสำรองเอาไว้ครับ
I got a plan, John.
ซึ่งแผนนั้นก็คือให้เราเดินทางไปด้วยวาร์ป โดย keyword ในการเดินทางไปด้วยวาร์ปนั้นมีอยู่ 2 ที่ด้วยกันครับ ที่แรกก็คือ Stonefield และที่ 2 ก็คือ Darkwood ครับ โดยการดำเนิน quest ของเราก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ เริ่มแรกก็คือเราจะเดินทางจากทางโคเพนไปทาง Stonefield ครับ หลังจากเดินทางมาที่ Stonefield เรียบร้อยแล้ว มี 2 อย่างที่เราจะต้องหานะครับ อย่างแรกก็คือเสาหินที่มีจำนวนเสาทั้งหมด 5 เสาครับ คำเตือน ถ้ามาถึงเสาแล้วให้ระวัง monster ที่เป็นบอสให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนไฟฟ้าแสนโวลต์ช็อตจนตายครับ ในส่วนอย่างที่ 2 ก็คือ Underground Passageway ครับ ซึ่งถ้ำนี้จะเป็นถ้ำที่ต่อไปยังอีกแบบหนึ่งที่เราจะต้องไปด้วยเหมือนกันครับ โดยใน Underground Passageway นั้นจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ชั้นครับ เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปชั้น 2 ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราจะออกไปทาง Darkwood เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ไอเทมที่มีความหายากสูงนะครับ แนะนำให้ไปชั้น 2 ก่อนครับ
I can't carry anymore.
หลังจากที่เราออกมาใน map Darkwood แล้วนะครับ ให้เรามองหาต้นไม้ครับ โดยชื่อต้นไม้นั้นจะชื่อว่า Tree of Infinite ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปเอาคัมภีร์ได้นั้น เราต้องฝ่าฝูงกอริลลาเข้าไปก่อนครับ ซึ่งจำนวนมันนี้มีเยอะเหลือเกินครับ ดูมันสิครับ หลังจากที่เราปราบพวกมันได้สำเร็จแล้วก็ได้คัมภีร์มาแล้วนะครับ ให้เราเอาคัมภีร์นั้นไปให้กับทางอาคาร่า ครับซึ่งทางอาคาร่านั้นจะทำการแปลภาษา
This tree bristles with magic.
และเราจะได้รู้ปริศนาทั้งหมดในการเปิดวาร์ปจากคัมภีร์นี้ครับ
Ah, very good. I have translated the runes on this scroll.
หลังจากที่เราได้คัมภีร์ที่แปลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่เสาหินทั้ง 5 ที่สโตนฟิลด์เพื่อทำการเปิดวาร์ปครับ สำหรับปริศนาในการเปิดวาร์ปนั้นก็ไม่ยากครับ ให้เราดูลำดับการกดเสาจากคัมภีร์ได้เลยครับ เมื่อเราทำเสร็จก็จะเกิดวาร์ปสีแดงขึ้น ให้เราคลิกเข้าไปสู่ทีถ้ำได้เลยครับ
What a tragic end to Tristram.
เข้ามาแล้วภารกิจของ quest ก็ไม่ยากครับ ให้เราเดินไปที่กลางเมืองแล้วก็ช่วยเคนออกมาได้เลยครับ เขาจะเปิดวาร์ปแล้วกลับเมืองไปเองโดยที่เราไม่ต้องเปิดให้เลยครับ
Deckard Cain, leave quickly.
เมื่อกลับมาที่เมือง
As a token of my gratitude,
เด็คเคิร์ดเคนจะกล่าวขอบคุณเรา
I will identify items for you at no charge.
พร้อมยังพูดอี กว่าเขาจะ identify item ให้กับเราโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
Regrettably, I could.
จากนั้นเพื่อเป็นการจบ quest เราจะต้องเดินไปคุยกับทางอาคาร่าซึ่งทางอาคาร่านั้นจะกล่าวขอบคุณที่เรา
You have risked your life to rescue Cain.
เสี่ยง ชีวิตไปช่วยเด็คเคิร์ดเคน
For that we thank you. We must seek his counsel immediately.
และทางเธอนั้นมีเรื่องที่จะคุยกับทางเด็คเคิร์ดเคนโดยทันที เมื่อคุยเสร็จเธอจะให้แหวนวงหนึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนกับเราเป็นอันจบ quest ครับ ต่อไปจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาครับ เริ่มแรกก็คือซอมบี้ที่เราสู้ด้วยในทรีทรัมตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ากริสเวิร์ดในภาคแรกนั้นเขาเคยเป็นช่างตีดาบที่อยู่ในทรีทรัมมาก่อนครับ อย่างที่ 2 ในสมัยโบราณนั้นทรีทรัมเคยเป็นเมืองเล็กๆในอาณาจักรของคันเดลัสมาก่อนครับ นอกจากนี้ทรีทรัมยังเป็นเมืองเมืองหนึ่งในภาคแรกอีกด้วยครับ อย่างที่ 3 ก็คือเด็คเคิร์ดเคนจะเล่าเรื่องบางอย่างให้กับเราฟังครับ เขาเล่าว่าหลังจากที่เดียโบถูกสังหารลงในภาคหนึ่งภายใต้เมืองทรีทัมเหล่าฮีโร่ที่ปราบเดียโบได้นั้นก็เริ่มสับสนในตัวเอง และเดินทางออกจากทรีทัมอย่างไม่มีเยื่อใย หลังจากนั้นไม่นานทรีทัมก็ถูกฝูงปีศาจเข้าโจมตีจนล่มสลายในที่สุด สุดท้ายเด็คเคิร์ดเคนยังบอกเราอีกว่า The Dark Wanderer หรือชายโม่งดำที่เราพบตอนต้นเกมภาค 2 นั้น เป็นหนึ่งในผู้ปราบเดียโบได้ในภาคแรก หรือในอีก ชื่อหนึ่งก็คือ
The Soul Stone burns with hellfire as an eerie red glow blurs your vision.
ไอดานครับ ข้อมูลอย่างสุดท้าย Word Body ในระหว่างที่เราอยู่ในทรีทัมเราจะพบกับศพศพหนึ่งที่ชื่อว่า Word Body ครับ ซึ่งชายที่ชื่อ Word นั้นในขณะที่มีชีวิต เขาเป็นพ่อค้าของเถื่อนที่อยู่ในภาคแรกครับ ไอเทมที่เราจะได้จาก Word นั้นก็คือเงินจำนวนมากและขาของ Word อ๋อเป็นขาเทียมนะครับ อย่างที่4 quest นี้สามารถ fail ได้ครับ หากเราข้าม quest นี้ไปและไม่ช่วยเคนใน Act 1 เวลาเราไปที่ Act 2 เราจะเจอเคนครับ ซึ่งเขาจะบอกว่าเหล่า Rogue นั้นได้ช่วยเขาออกมาจากเหตุการณ์ในทรีทัมและข้อเสียที่เราจะได้รับหลังจากที่ quest ล้มเหลวนะครับ คือเราจะต้องใช้เงินในการ identify item เมื่อเราคุยกับทางเคนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปของทางช่องเรานะครับ อาจจะมีข้อมูลบางอย่างตกหล่นไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของทาง Act 1 อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ สวัสดีครับ